มีสองตัวครับผมแม่ท้องครับผม
มีสองตัวมีแต่แม่เดียวเบิดเนาะ
ครับผม ใบตองครับผมท้องหกเดือนครับผมท้องกับเก้าเจริญครับ แม่ถุงเงินครับผม ท้องกันกับพ่อคุ้มฝูงครับ
พอคุ้มฝูงเนาะ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกกันคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาอยู่กับ ผู้ใดก็บอกพี่น้องเนี่ย
โน่ครับผม
พี่โน่เนาะอยู่บ้านไหนพี่โน่
บ้านหนองทุ่มตำบลวังหิราชอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับ
มีสองตัวครับผมแม่ท้องครับผม
มีสองตัวมีแต่แม่เดียวเบิดเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งแม่แรกพี่น้องมาเบิ่ง แล้วเป็น แล้วชื่อว่าจังไดฮะ
ซื้อแม่นใบตองครับผม
อ่องคอเรางามๆพี่น้อง
ครับ
เอิกบักเผา ความสูงเราเท่าใดครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามสิบสี่สามสิบห้าครับผมกันร้อยสามสี่ครับ
สาวท้องแรกเนาะ
ครับผมท้องแรกครับ
แข้งขาใหญ่ อหย่างก่อเพิ่นเอิ้นอหย่างก่อนนี่ถุงเท้าอหย่างก่อนนี่ มาเบิด หางลามดีดีพี่น้อง ตอนนี้ท้องเราเป็นยังไงครับท้อง
ท้องหกเดือนครับผมท้องกับเก้าเจริญครับ
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ
มักตะหางเราพี่ละพี่น้อง ซื้อตะหางก็ได้ดอก หางดี นมไข่แล้ว ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ที่แปดสิบแปดครับผม
แปดหมื่นแปดพันเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ใบหูฟ้อนล้ำอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับผม
ใบหูเรางามอยู่
แม่เรานี่สายเพชรอุดรครับผม
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
เบิ่งเอกสารเนี่ย อันนี้ท้องเรารับประกันท้อง
ครับผม
เก้าเจริญ เอาไปรุ่นเอาตัวผู้หรือตัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
งามอยู่ตัวนี้ก็ได้ เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนล่ะ
แปดสิบแปดครับผม
แปดหมื่นแปดพัน
ครับผมกินหญ้ากินเฟียงเก่งครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์หกสี่
ครับ
ห้าศูนย์สาม
ครับ
ห้าหกศูนย์หนึ่ง
ครับเอาไปเลี้ยงซอยแล้วเนี่ยเราหลายตัวอยู่ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ ครับมาพ่อกับตัวที่สอง
ครับผม
ตัวที่สองเราชื่อว่าแม่อย่างครับ
แม่ถุงเงินครับผม
แม่ถุงเงิน
ครับ
หางเราก็ดีครับเจ้าวะ
ครับ
แม่ถุงเงินนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสองสามสิบสามครับผม กันที่ร้อยสามสองครับ
หางเป็นขั้วฟันไม่กวด นมซีเต้าครบ
ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยนึง
ครับผม
ตอนนี้เราเราท้องกับตัวใดครับ
ท้องกันกับพ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
เป็นควายเราอีสานเขานี่แหละนั่น
อันควายอันสายอุทัยไหมครับผม
ควายมาจากอุทัยเนาะ
ครับผม
เบิ่งอ่องคอเรา ได้ลูกจากตัวแล้ว
ลูกสามในท้องนี่ครับ
ลูกสามในท้อง
ครับ
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องพี่น้อง ราคาเกษตรกร
ครับ
เท่าใดมื้อนี่ราคาเขา
อันห้าหมื่นห้าพันครับผม
ห้าหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ราคากับพอฟังเลยพี่น้อง
แต่ว่าดังแล้วสี มีตำหนิหน่อยนึงนะครับมันเสียกมันหัดดัง
ข้างเดียวเนาะ
ข้างเดียวครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองนี่ราคารับประกันท้องนี่ เฝ้าโทรได้พี่น้องเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพี่น้อง
ศูนย์หกสี่
ครับ
ห้าศูนย์สาม
ครับ
ห้าหกศูนย์หนึ่ง
ครับ ตัวนี้แถมมันบ่ยืนข้าง
อันนี้บ่ได้แถมครับ
บ่ได้แถมแม่เดียว
บ่ได้ แม่เดียวครับผม
ครับสนใจกับกิ้งกลางมามักแม่ใด สั่นก็ไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ